สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนกลับเข้ามาสู่คอร์ส Facebook Marketing บทเรียนที่ หก นะครับ ในวิดีโอบทเรียนที่แล้วนะครับ ผมก็ได้สอนเพื่อนๆในเรื่องของการสร้าง Fanpage นะครับ แล้วก็เทคนิคในเรื่องของการเพิ่มไลค์นะครับ ก็คือในเรื่องของการสร้างกิจกรรมขึ้นมาหนึ่งกิจกรรมนะครับ แล้วก็เวลาผู้สนใจจะคลิกเข้ามาดูกิจกรรมนี้ได้เนี่ย จะต้องกดไลค์ Fanpage ของเราก่อนนะครับ ถึงจะเข้ามาอ่านเนื้อหาข่าวหรือว่าเนื้อหากิจกรรมที่เราได้จัดเตรียมเอาไว้ได้นะครับ คราวนี้นะครับมาในบทเรียนที่หกเนี่ยผมจะมาพูดในเรื่องของ การสร้างแบรนด์ครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าการสร้างแบรนด์เนี่ยโคตรจะสำคัญเลยนะครับ ในเรื่องของการทำการตลาด เพราะว่า แน่นอนครับ ถ้าเพื่อนๆอยากแตกต่างเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องทำตัวให้โดดเด่นถูกไหมครับ แล้วอะไรก็แล้วแต่ที่มันโดดเด่นเนี่ยคนมักจะจดจำซึ่งเขาเรียกสิ่งนี้ว่าการ branding ครับ การ branding คืออะไรอ่ะเออหลายคนคงจะตั้งคำถามละ การ branding ก็คือการทำให้เกิด positioning นะครับ หรือตำแหน่งในใจลูกค้า ยกตัวอย่างเช่น เวลาลูกค้าหรือว่าผู้สนใจเนี่ยนึกถึงชื่อเราเนี่ยเขานึกถึงอะไร อ่ะถ้าเพื่อนๆนะครับ ยังไม่เห็นภาพผมยกตัวอย่าง เวลาเราฟังโฆษณาทุกวันทางทีวีเนี่ยอาจจะเป็นโฆษณายาสีฟันคอเกตแล้วกันนะครับคอเกตเวลาโฆษณามักจะใช้คำโฆษณาว่าอะไรครับ ฟันขาวฟันไม่ผุถูกต้องไหมครับ คำถามคือคอเกตเป็นหมอเหรอครับ ก็ไม่ใช่ถูกไหมครับ แต่ทำไมเราถึงเชื่อว่าใช้คอเกตแล้วฟันขาวฟันไม่ผุ ก็เพราะว่าเขาทำการตลาดใส่เรายังไงล่ะครับ ถูกต้องไหมครับ เจ้าของเขาไม่เคยมาขายเรา แต่เขาพยายามสร้างแบรนด์หรือสร้าง positioning นะครับ เวลาเรา เจอยาสีฟันยี่ห้อคอเกตเนี่ยเราก็จะนึกถึงเลยว่าอ๋อถ้าเกิดใช้ยาสีฟันยี่ห้อนี้เนี่ยใช้แล้วจะฟันขาวฟันไม่ผุ นะครับ นี่คือการสร้างแบรนด์นะครับ คือย้ำเข้ามาในในสมองเราเนี่ยย้ำเข้ามาทุกวัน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  จนมันเกิด positioning นะครับ หรือตำแหน่งในใจของเรานั่นเอง พอเรานึกถึงแบรนด์นั้นๆนะครับ หรือสินค้าตัวนั้นๆเนี่ย เราจะร้องออกทันทีเลย หรือถ้าเกิด ยกอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็เหมือนเพื่อนๆเวลานั่งอยู่บ้านนะครับ แล้วมีเสียงตือดื้อดืด ตือดื้อดืดอันนี้เสียงอะไรครับ เสียงไอติมวอลถูกไหมครับอ้าวแล้วทำไมเราถึงรู้อ่ะ ก็เพราะว่าเขาทำการตลาดใส่เราไงครับ เราถึงรู้ไงว่าอ๋อนี่มันคือเสียงไอติมวอลนะครับ เออถ้าเสียงนี้มาปุ๊บเราวิ่งเลยล้อฟรีนะครับ เพื่อที่จะไปขวักมือเรียกเพื่อที่จะซื้อไอติม ถูกต้องไหมครับ นี่แหละครับคือการสร้างแบรนด์ ก็เหมือนกันครับการทำการตลาดนะครับบน Facebook เนี่ย ถ้าเพื่อนๆอยากประสบความสำเร็จนะครับ เพื่อนๆจะต้องสร้างแบรนด์ สร้าง positioning นะครับ เพื่อให้ตัวเพื่อนๆเองเนี่ย หรือสินค้าหรือบริการของเพื่อนๆเนี่ย เข้าไปนั่งในใจลูกค้าครับ คือเอาง่ายๆอ่ะ ถ้าเกิดเขานึกถึงเพื่อนๆแล้วอ่ะ รู้เลยว่า อ๋อ ถ้านึกถึงคุณณัฐวุฒิ ภู่เพชรแล้ว คุณณัฐวุฒิ ภู่เพชรคือนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ เป็นโค้ชสอนทำการตลาดอะไรประมาณนี้นะครับ คือนึกถึงชื่อเราแล้วร้องอ๋อเลยว่าเราคือใคร เรา เราทำอะไรนะครับ อย่าง อย่างตัวผมเองเนี่ย เวลาผม branding ตัวเองออกไปนะครับ ทุกๆการประชุมหรือว่า ทุกๆที่ที่ผมไปบรรยายเนี่ยผมก็จะพูดเสมอว่าผมคือผู้บริหารสูงสุดของทีม Elite เอ เอส ซี นะครับเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็ทำหน้าที่เป็นโค้ชนะครับสอนทำการตลาดออนไลน์ให้กับบุคคลทั่วไปอีกด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงเป็นนักธุรกิจออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับตั้งแต่อายุยังน้อยนี่คือการ branding ครับเวลาเราพูดย้ำๆพูดซ้ำๆแบบนี้ออกไปเนี่ยเวลาลูกค้าเนี่ยหรือว่าผู้สนใจเนี่ยเขาฟังเราบ่อยๆนะครับเขาจะจดจำเราไปโดยอัตโนมัติเอง นะครับคือพูดได้ง่ายเนี่ยการ branding คือคุณไม่อาจจะต้องเก่งถึงว่าเลิศเลอหรือว่าอะไรก็ได้นะแต่ว่าเรารู้จักในเรื่องของการทำการตลาดเราก็กลายเป็น professional หรือว่ากลายเป็นมืออาชีพได้นะครับนี่คือการ branding หรือว่าการสร้าง positioning นะครับให้เข้าไปอยู่ในใจของลูกค้าแต่นะครับในวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาสอนการสร้าง branding นะครับ บน Facebook อย่างง่ายๆเลย แบบไม่ต้องเสียเงินนะครับไม่ต้องไปทำโปรโมชั่นไม่ต้องไป ลงโฆษณาส่งเสริมการขายอะไรมากมายวุ่นวายนะครับ คือจริงๆต้องบอกก่อนนะว่าการ branding เนี่ยมันมีหลายหลายช่องทางมากถ้าเราจะสร้างแบรนด์ คือการทำการตลาดเนี่ย อธิบายก่อนหลายคนนะครับไม่เข้าใจคำว่าทำการทำการตลาดคืออะไร คือหลายคนอาจจะไปเข้าใจในเรื่องของการขายสินค้านะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าการขายเนี่ยก็เป็นหนึ่งวิธีในการทำการตลาด การทำการตลาดคือภาพรวมที่ใหญ่ที่สุดคือการทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้านะครับหรือผู้สนใจเนี่ยตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการไปจากเราพูดได้ง่ายมันคือการจำลองสถานการณ์นั่นเอง นะครับเหมือนเวลาเราดูโฆษณา เขาก็จ้างพรีเซนเตอร์มาถูกไหมครับเขาบอกว่าใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วผิวจะขาวใสเหมือนกับพรีเซนเตอร์แต่ถามว่าเวลาเราใช้จริงๆแล้วเนี่ยเราขาวใสแบบนั้นไหมก็อาจจะไม่ใช่แต่เขาทำการสร้างสถานการณ์ขึ้นมาแล้วก็ทำให้เกิดมโนในในในสมองเราสุดท้ายเราเออเฮ้ยดูโฆษณาตัวนี้แล้วสินค้าตัวนี้น่าใช้ว่ะเราก็เดินออกไปซื้อสินค้าถูกไหมครับเขาไม่ได้มาขายเราเห็นไหมเขาไม่ได้มาขายแต่เขาทำการตลาดเข้ามาใส่เรา นะครับ เออพอทำการตลาดปุ๊บนะครับทำทุกวัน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 มันก็เกิดเป็น positioning นะครับหรือตำแหน่งในใจของเรานั่นเอง นี่แหละครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กัน เดี๋ยวเราไปลงสนามจริงกันเลยนะครับผมจะมาสอนวิธีการ branding ตัวเองอย่างง่ายๆบน Facebook ว่าจะ branding นะครับหรือทำการตลาดออกไปยังไงนะครับไม่ต้องไปเสียเงิน ให้ยุ่งยากนะครับคือการทำการตลาดก็มีหลายช่องทางนะที่ผมได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นการลงโฆษณาจัดโปรโมชั่นนะครับส่งเสริมการขายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถือเป็นการทำการตลาดหมดเลยแต่อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาลองแบบฟรีๆกันก่อนนะครับเดี๋ยวไปลงสนามจริงกันเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้เวลามาลงสนามจริงกันแล้วนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปในเรื่องของการสร้างแบรนด์แบบง่ายๆเนี่ยที่ผมจะสอนบนบน Facebook เนี่ย ก็เดี๋ยวแถมให้นิดหนึ่งแล้วกันคือมันเป็นเรื่องสืบเนื่องจากวิดีโอตัวที่แล้วนะครับที่ผมมาสอนในเรื่องของการทำการตลาดบน Fanpage เนี่ยมันยังมีบางจุดนะครับที่ผมยังไม่ได้สอนก็คือในเรื่องของการสร้างกิจกรรมนะครับต้องบอกว่าตรงนี้ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าลืมไปสนิทเลยจริงๆว่าตัว Fanpage เนี่ยสามารถที่จะสร้างกิจกรรมได้นะครับอันนี้เป็นเป็นอีกข้อหนึ่งนะครับที่มันแตกต่างจากการที่เราทำการตลาดบนไทม์ไลน์คือไทม์ไลน์เนี่ยไม่มีเมนูแบบนี้นะครับแต่ Fanpage นะครับมันสามารถที่จะสร้างกิจกรรมขึ้นมาได้ แล้วก็ให้คนที่กดไลค์ Fanpage เราเนี่ยมาเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ผมจะสร้างกิจกรรมก็คือ โอ พี พี ออนไลน์แล้วกันนะครับคือผมจะจัดทุกวันพุธอยู่แล้วที่เป็นการบรรยายสดนะครับ เกี่ยวกับตัวธุรกิจนะครับ อ่ารายละเอียดก็ อันนี้เป็นการสร้างให้ดูนะครับอย่างง่ายๆแต่ถ้าเกิดเป็นเพื่อนๆทำเนี่ยก็ไปลอง modify กันดูว่า เราสร้าง Fanpage ตัวนี้มีจุดประสงค์อะไรนะครับ แล้วก็ทำไปเพื่อใครนะครับเราก็จะรู้ว่าเราจะได้จัดกิจกรรมยังไง ตรงนี้สามารถเอาลิงก์มาใส่ได้นะครับตรงตัวเนี่ยแล้วก็กำหนดเวลาที่เราจะจัดกิจกรรมนะครับของผมเป็นวันที่ยี่สิบสี่เวลาสองทุ่มนะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถเลือกติ๊กได้ด้วยนะฮะว่าจะให้ผู้ดูแลเนี่ยโพสต์ไปยังกระดานข้อความได้หรือว่าจะให้ทุกคนโพสต์แต่เนี้ยผมเลือกให้ผู้ดูแลเท่านั้นนะครับแล้วกดสร้างแค่นี้เองนะครับเราก็จะไปเข้าสู่ในเรื่องของการ สร้างกิจกรรม ไอตัวเจ้ากิจกรรมเนี่ยมันสามารถที่จะใส่รูปภาพกิจกรรมได้นะครับแล้วก็ใครที่มาเข้าร่วมก็สามารถที่มาโพสต์พูดคุยกันได้ แล้วก็รวมไปถึงเราสามารถที่จะดูได้ด้วยว่า มีการเชิญออกไปแล้วเท่าไหร่มีคนเข้าร่วมกิจกรรมแล้วเท่าไหร่รวมไปถึงสามารถที่จะลงโฆษณาเพื่อส่งเสริมกิจกรรมนี้ได้ด้วย นะครับนี่คืออีกเทคนิคหนึ่งนะครับในการทำการตลาดบน Fanpage คือการพยายามที่จะสร้างกิจกรรมนะครับแล้วก็ให้คนที่มากดไลค์เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม พูดง่ายๆนะครับมันเป็นการสร้าง relation อะ คือต้องบอกก่อนว่า relation นะครับหรือความสัมพันธ์เนี่ยระหว่างเรากับลูกค้าหรือว่าเรากับผู้สนใจเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสำคัญมากนะครับในการที่จะไปขายสินค้าเขาหรือว่าในการที่จะไปปิดการขายเขาเพราะเขาก็คือว่าที่องค์กรนะครับหรือว่าว่าที่ลูกค้าเราในอนาคตนั่นเอง ในระหว่างนี้เนี่ยเราเองก็จำเป็นที่จะต้องสร้างสายสัมพันธ์กับเขาเพื่อให้มันดูสนิทชิดเชื้อกันมากยิ่งขึ้นแล้วมันจะขายสินค้านะครับหรือมันจะทำการตลาดกันง่ายขึ้นนะครับนี่คือจุดประสงค์ในการที่จะให้เขาเข้ามาร่วมกิจกรรมรวมไปถึงกิจกรรมเหล่านี้นะครับ เราทำบน Facebook เนี่ยแน่นอนครับมันจะมีในเรื่องของการกดไลค์กดแชร์ถูกไหมครับก็จะเป็นในเรื่องของการทำการตลาดแบบ viral marketing ออกไปอีกก็คือการทำการตลาดแบบลุกลามนะครับกระจายแพร่กันออกไปอีกนะครับนี่ก็คือเทคนิคการสร้างกิจกรรมแบบง่ายๆ นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไม่พอใจนะครับต้องการที่จะยกเลิกกิจกรรมก็มากดยกเลิกได้ นะครับ อันนี้ผมลองสร้างให้ดูแล้วก็กดยกเลิกให้ดูเลย คราวนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการ branding แล้ว branding เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูที่ ไทม์ไลน์กันก่อนแล้วกันจะไปเริ่มกันที่ไทม์ไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเทคนิคก่อนแล้วกันว่า จะ branding ตัวเองแบบง่ายๆเนี่ยผมใช้เทคนิคอะไรนะครับแล้วเทคนิคเหล่านี้ก็เอาไปใช้ได้เลยเพราะว่ามันมันไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างแรกนะครับ เป็นสิ่งที่บอกว่ามันเป็น basic พื้นฐานที่ทุกคนควรจะต้องมีอ่ะ คือรูปโปรไฟล์ครับ สำคัญนะครับเพราะว่าผู้สนใจหรือว่าลูกค้าเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าเราคือใคร ถ้าเราไม่ใส่รูปโปรไฟล์แล้วบางคนนะครับพลาดมากพลาดตรงที่ว่า ไปเอารูปใครก็ไม่รู้มาใส่ ไปเอารูปหมารูปแมวรูปอุลตร้าแมนรูปยอดมนุษย์อ่ะ คือถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ใส่เป็นรูปตัวเองเนี่ยผมมักจะเรียกไอ้เฟซเหล่านี้ว่าไอ้เฟซยอดมนุษย์ คือไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะถูกไหมครับอ่ะรูปยอดมนุษย์ที่ไหนก็ไม่รู้มาใส่ แล้วจะบอกว่าลูกค้านะครับหรือผู้สนใจเนี่ย มีนิสัยเหมือนผู้หญิงครับ คือไม่ต้องไปอวดร่ำอวดรวยอะไรกับเขา นะครับ เดี๋ยวเขามาสืบเองว่าเราเป็นใครทำอะไรมีความน่าเชื่อถือแค่ไหน นะฮะ นี่คือลูกค้า เรามีหน้าที่คือ branding ตัวเองออกไปสร้างความน่าเชื่อถือเมื่อเขาเข้ามาเห็นโปรไฟล์ของเราเข้ามาเห็นพฤติกรรมของเราเนี่ย เฮ้ย มันเริ่มดูน่าเชื่อถือเริ่มดูเป็นมืออาชีพแล้วถูกไหมครับเพราะเดี๋ยวนี้เอาง่ายๆเลย เขาอยากรู้ว่าเราเป็นใครเนี่ยเขาพิมพ์ชื่อเราใน Google เขาเจอแล้ว นะครับ เนี่ยพิมพ์คำว่าณัฐวุฒิ ภู่เพชรเนี่ยขึ้นมาหมดแล้วเนี่ยว่าผมเคยทำอะไรบ้าง เป็นยังไงบ้างเนี่ยมีรูปภาพอะไรครบเลย นี่คือ ข้อมูลของเรานะครับ ผู้สนใจแน่นอนครับยิ่งสินค้าตัวนั้นนะครับมีราคาสูงหรือว่าบริการเหล่านั้นเนี่ยมีราคาสูงเนี่ย เขาต้องมาสืบค้นข้อมูลของเราก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองก็อยากจะเตือนนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับหลายๆตัวแล้วต้องการที่จะ branding ตัวเองบน Facebook เนี่ย ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าภาพลักษณ์คุณเสียไปแล้ว คือผู้สนใจเนี่ยเขามา search ชื่อคุณนะเขาเขารู้เลยว่าคุณทำธุรกิจอะไรบ้างอะเพราะว่าข้อมูลของคุณเนี่ยมันถูกเก็บไว้ตามเว็บไซต์ที่คุณเคยไปสมัครถูกไหมฮะแล้ว Google ก็ไปดึงข้อมูลเหล่านี้มาแสดงผลตามที่ผู้สนใจไปค้นหา เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าผู้สนใจประมาณร้อยละเก้าสิบครับเขาไม่ชอบหรอกครับว่าเวลาเขาจะร่วมธุรกิจกับใครหรือว่าเวลาเขาจะทำอะไรกับใครเนี่ยเขาไม่ชอบหรอกครับที่เห็นคุณทำธุรกิจหลายๆตัวในเวลาเดียวกัน ยิ่งเป็นธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม หรือว่าเป็นเป็นธุรกิจเครือข่ายเนี่ยโอ้โหต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าไม่มีผู้ตามคนไหนชอบเห็นผู้นำทำธุรกิจหลายตัว จริงไหมครับ เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่คุณจะทิ้งเขาไป นะฮะ นี่แหละครับเป็นประเด็นสำคัญเพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังทำธุรกิจหลายตัวอยู่เนี่ยก็เปลี่ยนซะนะครับ เปลี่ยนกันมาลุยเอาจริงเอาจังตรงนี้ผมให้เป็นแง่คิดไว้นะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าหลายคนเคยมาเถียงกับผมว่าการทำธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับ หลายๆตัวในเวลาเดียวกันเนี่ยมันคือการสร้างรายได้หลายช่องทาง ผมบอกได้เลยว่าโหคุณคิดผิดมหันต์เลยครับ การสร้างรายได้หลายๆช่องทางที่ดีนะครับแหล่งเงินควรจะไม่มาจากแหล่งเดียวกันครับ เพราะมันจะทับกัน คุณเคยเห็นนักธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม คนไหนไหมครับที่ทำธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม หลายๆตัวแล้วประสบความสำเร็จ ถ้าเคยเจอนะครับมาบอกผมได้เลย ตั้งแต่ผมอยู่ในวงการนี้มาผมยังไม่เคยเจอเลยครับ จริงไหมครับ ส่วนใหญ่ทุกคนมุ่งมั่นที่จะเอาตัวเดียวให้ประสบความสำเร็จแล้วเมื่อได้ได้เงินหรือว่าได้รายได้จากธุรกิจตัวนั้นๆมาเนี่ยก็เอามาขยายต่อ เพื่อที่จะสร้างรายได้ช่องทางอื่นต่อไปอีกอย่างเช่นการซื้อหุ้นนะครับการไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ต่อไปอีกนะครับนี่คือการสร้างรายได้หลายช่องทางที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นจำไว้เลยว่าแหล่งที่มาของรายได้ควรจะไม่มาจากแหล่งเดียวกัน คราวนี้นะครับเราก็กลับมาที่หน้าโปรไฟล์นะครับกลับมาที่รูปโปรไฟล์ของเราเหมือนเดิม คราวนี้เนี่ยรูปโปรไฟล์เนี่ยโอเคเอารูปตัวเองขึ้นก็จริง แต่ควรจะเป็นรูปที่มันดูให้เป็นมาดนักธุรกิจหน่อยไม่ใช่ไปเอารูปแบบเที่ยวเล่นรูปออกไปกินเหล้ารูปอะไรไม่รู้มาขึ้นนะครับเพราะแน่นอนอ่ะเวลาผู้สนใจเขาจะมาติดตามเราถูกไหมครับเขาก็ต้องดูก่อนว่าเรามีความน่าเชื่อถือแค่ไหนอันนี้คือรูปตัวอย่างของผม ผมอายุยี่สิบสองปีนะครับแต่ดูนะฮะมาดนักธุรกิจไหมครับ มาดนักธุรกิจถูกไหมฮะเออถ้าเจอรูปแบบนี้โอเคอยากร่วมธุรกิจด้วยไหม เออเฮ้ยดูน่าเชื่อถือว่ะนะครับหลายคนก็จะคิดแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าผมไปเอารูปเอ่อใส่ชุดนักศึกษาออกไปเที่ยวออกไปกินเหล้ารูปอะไรไม่รู้มาขึ้นเนี่ย มันก็ลดความน่าเชื่อถือของตัวเราลงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับรูปโปรไฟล์นี่สำคัญนะครับลองไปถ่ายรูปดีๆสักหนึ่งรูปนะครับไม่กี่บาทหรอกใส่สูทนะครับใส่อะไรให้มันดูดีหน่อยที่ร้านเนี่ยเขามีให้อยู่แล้ว แล้วก็เอารูปตรงนั้นแหละมาขึ้นถ้าเราคิดจะทำธุรกิจหรือทำการตลาดบน Facebook นะครับ โปรไฟล์นี้โคตรสำคัญเลย นะครับ คราวนี้นะครับก็มาที่รูปปกนะครับหรือว่ารูป cover ต้องบอกก่อนนะครับว่าหลายคนเนี่ยรูปปกนะครับหรือว่ารูป cover เนี่ย นะรูปนี้นะครับก็ดู artist ไปนะครับก็ไม่เข้ากับมาดนักธุรกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยลองหารูปอะไรที่แบบมันดูออกแนวธุรกิจ business สักนิดหนึ่งแล้วกันอย่างของผมเนี่ยผมเลือกรูปนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นสโลแกนนะครับประจำตัวผมเอง มีข้อความเขียนเอาไว้ก็คือ I'm not perfect but I am limited edition นะครับแปลเป็นภาษาไทยว่า ถึงผมเนี่ยจะไม่ไม่ใช่คนที่ perfect แต่คนแบบผมเนี่ยมีคนเดียวในโลกอ่าสุดยอดไหมล่ะ นะครับก็เป็นสโลแกนประจำตัวซึ่งตรงเนี้ยผมทำขึ้นมาเองนะครับไอ้เจ้าตัวรูป cover เนี่ย นะครับไม่ได้ไปดาวน์โหลดมาจากใน Google นะ ตรงนี้ทำเองได้ก็จะดี นะครับคราวนี้นะครับมาดูเลื่อนลงมาพวกประวัตินะครับเกี่ยวกับเราเนี่ยใส่เข้าไปให้ครบ บางคนนะครับเกี่ยวกับเราไม่มีอะไรเลยอ่ะผู้สนใจก็ลังเลจะโอนเงินมาดีไหมว่าจะซื้อสินค้าดีไหมว่าจะสมัครร่วมธุรกิจดีไหมวะคือโอนไปแล้วก็กลัวจะเราจะโกงถูกไหมครับหนึ่งรูปโปรไฟล์อะไรมาขึ้นก็ไม่รู้ บางคนภาพ cover นี่ไม่มีเลย ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเองก็ไม่มีเลยนะครับ เออตรงนี้เนี่ยเราใส่ให้ครบมันจะดูน่าเชื่อถือรวมไปถึงนะครับยิ่งเอ่อเราสามารถทำการตลาดนะครับจนมีคน follow เราเยอะๆได้เนี่ยก็เพิ่มความน่าเชื่อถือขึ้นไปอีก รวมไปถึงนะครับการโพสต์บนไทม์ไลน์เนี่ยสำคัญมาก เอาง่ายๆนะครับเวลาเราจะดูว่าคนคนนั้นเนี่ยมีความน่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือเนี่ยเขาดูกันที่เนี่ยครับวิธีการโพสต์ เพราะว่าการโพสต์เนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าคนคนนั้นเนี่ยมีอุปนิสัยยังไง มีลักษณะหรือว่ามีไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตแบบไหน นะครับบางคนโพสต์แบบโอ้ยหิวข้าวจังเออบางทีโพสต์ด่ากันบ้างอะไรกันบ้างเนี่ยเวลาผู้สนใจนะครับหรือว่าลูกค้าเข้ามาอ่านเนี่ยก็คงไม่ปลื้มถูกไหมครับมันก็เป็นการลดค่าแบรนด์ของเราลงเฮ้ยเรามานักธุรกิจอะแต่ไปโพสต์อะไรก็ไม่รู้ที่มันมันดูแบบหยาบคายมันดูแบบไม่เข้ากับตัวเราอะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการโพสต์บนไทม์ไลน์เนี่ยสำคัญให้โพสต์แต่สิ่งที่ดีๆ โพสต์แต่สิ่งที่แบบว่ามันเป็นคุณค่าหรือว่าเป็นคุณประโยชน์กับคนอื่นอย่างเช่นเนี่ยผมโพสต์นะครับ ในแต่ละโพสต์ของผมถ้าเกิดใครเข้ามาอ่านเนี่ยเออดูเข้ากับมานักธุรกิจไหมครับ เข้าถูกไหมฮะ อ่ะผมก็จะโพสต์คำคมบ้างนะครับโพสต์แง่คิดนะครับแล้วก็อัปเดตวิธีการทำงานของตัวเองในแต่ละวัน ว่าในแต่ละวันตัวเองทำงานยังไงนะครับให้ให้ให้หลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่าเออเฮ้ย เรานี่เอาจริงนะถ้าร่วมงานกับเรานี่ เรานี่มืออาชีพนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมกำลังทำการตลาดออกไปแล้วให้ทุกคนเนี่ยจดจำหรือว่าฝังลึกลงไปเป็น positioning ว่าเฮ้ยคุณณัฐวุฒิเนี่ยคือนักธุรกิจนะที่เขาเป็นมืออาชีพถ้าร่วมงานเนี่ยคนเนี้ย โอกาสสำเร็จสูงเห็นไหมครับ เพราะเราทำทุกอย่างมันดูน่าเชื่อถืออะเราไม่ได้มาโพสต์แบบว่าเฮ้ย เอาขวดเหล้ามาตั้งโพสต์ว่าคืนนี้จะออกไปเที่ยวไหนดีนะครับแล้วก็ถ่ายรูปมาลงคือไอ้สิ่งเหล่านั้นน่ะ เก็บไว้นะครับเก็บไว้ดูคนเดียวแต่ถ้าคิดจะทำธุรกิจอะนะครับไม่ควรไม่ควรที่จะเอามาสู่สายตาประชาชนเพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัว เก็บไว้ดูคนเดียวดีกว่าหรือถ้าเกิดคุณอึกอักมากอะดูวิดีโอตัวนี้แล้วเนี่ยสร้างเฟซใหม่เลยครับ คืออีกเฟซหนึ่งก็แยกมาเลยทำธุรกิจก็ส่วนธุรกิจอีกเฟซหนึ่งก็สำหรับเพื่อนเลย นะครับ อันนี้คือเทคนิคนะครับในการ branding ตัวเองอย่างง่ายๆเลยบน Facebook คือไม่ต้องอะไรมากอะทำโปรไฟล์ทำไทม์ไลน์ของตัวเองให้มันดูน่าเชื่อถือเนี่ยโอเคละ แค่เนี้ยผู้สนใจ search มาเจอเนี่ย ก็ก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วอะครับ ถูกต้องไหมครับ เขาก็ต้องซอกแซกอยู่แล้วแหละเขาก็ต้องไปค้นหาข้อมูลเราจากในใน Google อยู่แล้วแหละ ยกตัวอย่างอย่างเช่นอันนี้คือ Fanpage ผมนะครับ Fanpage ที่ชื่อว่าณัฐวุฒิ ภู่เพชรเนี่ย เวลาเขาเอาชื่อผมไป search นะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นอันแรกเลยณัฐวุฒิ ภู่เพชรปุ๊บเข้ามาดู เฮ้ยโปรไฟล์ได้นะครับข้อความใน Fanpage ได้อะเออดูคนนี้แบบเอาจริงเอาจังดูเป็นคนที่แบบทำงานเป็นมืออาชีพเห็นไหมครับ คราวเนี้ยตอนที่เขากำลังลังเลอยู่อ่ะคือเขาอาจจะแบบกึ่งๆตัดสินใจกับเราอยู่แล้วถูกไหมครับอาจจะเจอข้อมูลของเราที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะที่เราเคยไปทำการตลาดทิ้งไว้แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้เขาต้องการตามมาดูว่าไอ้คนคนนั้นเนี่ยมันยังมีชีวิตอยู่จริงๆไหมแล้วถ้ามีชีวิตอยู่จริงๆเนี่ยมันน่าเชื่อถือไหม เพื่อนๆคิดว่าไงครับ มีโอกาสปิดการขายได้ไหมมีโอกาสขายสินค้าได้ไหม มีโอกาสแน่นอนเพราะว่าผมนำเสนอแต่สิ่งดีๆให้กับคนอื่นเห็นไหมครับ เออผมเอาวิดีโอคอร์สมาลงผมเอาแนวคิด เอาหลักคิดเอามาลงนะครับแล้วก็มีการอัปเดตการทำงานของตัวเองด้วยลงไปให้สำหรับคนที่เขาติดตามผมเนี่ยหรือเขาชื่นชอบผมเนี่ยเข้ามาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับตัวผมหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของบทความดีๆ นะครับเพราะว่าจุดประสงค์ของผมเนี่ยในการสร้าง Fanpage ก็คือเอาไว้ branding ตัวเองโดยเฉพาะเลย I'm not perfect นะครับ but I am limited edition นี่คือณัฐวุฒิ ภู่เพชรครับ เอาหลักนะครับหลักการเนี้ยเอาไปใช้ดูมันไม่ยากเลยครับแค่มาปรับปรุงโปรไฟล์เท่านั้นเองบางคนไปสร้าง Fanpage อะไรก็ไม่รู้อะคือไปสร้างแบบคือเน้นกะขายอย่างเดียวอะแล้วก็เอารูปอะไรก็ไม่รู้มาขึ้น ไอคนที่เป็นลูกค้าหรือเป็นผู้สนใจก็ไม่กล้าจะโอนมาดีไม่ว่าจะโอนมาดีไม่ว่ากลัวจะโกงถูกไหมครับเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าเราคือใครมีความน่าเชื่อถือแค่ไหน จริงไหมครับเพราะฉะนั้นจำไว้เลยว่าบนโลกออนไลน์เนี่ย ข้อเสียอย่างแรกเลยคือมันมันขาดความน่าเชื่อถือพอมันขาดความน่าเชื่อถือตรงนี้เรารู้แล้วมันมันเป็นปัญหาถ้าเราสามารถเติมเต็มปัญหาตรงนี้ได้ปิดการขายได้แน่นอนคือสร้างความน่าเชื่อถือครับ แล้วสร้าง branding ตัวเองให้ติด จนปัจจุบันนะถ้าเกิดใครนึกถึงชื่อณัฐวุฒิ ภู่เพชรก็จะนึกถึง professional นะครับหรือว่ามืออาชีพในเรื่องของการทำการตลาดบนโลกออนไลน์แล้วนะครับเป็นโค้ชเป็นครูเป็นอาจารย์นะครับเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคน นะเห็นไหมครับนี่คือการ branding คราวนี้ปิดการขายก็ง่ายแล้วครับเพราะหลายคนก็อยากจะเข้ามาร่วมกับเราเองโดยอัตโนมัติก็จะไปเข้าหลักในเรื่องของการทำ attraction marketing อีกทีหนึ่งก็คือการทำการตลาดแบบดึงดูด คือแทบไม่ต้องเอ่ยปากเลยครับคนวิ่งเข้ามาหาเราเองเข้ามาอยากร่วมธุรกิจเข้ามาอยากซื้อสินค้าเราเองเพราะเขาเห็นแล้วน่าเชื่อถือจะไปซื้อกับคนอื่นจะไปทำกับคนอื่นก็กลัวโดนโกงถูกไหมครับ คราวนี้นะครับกลับมาที่ไทม์ไลน์สักนิดหนึ่ง คือลืมพูดไปว่า เวลาในการโพสต์นะครับบนหน้าไทม์ไลน์ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ข้อคิดแง่คิดก็ดีเนี่ยควรจะเว้นระยะห่างสักประมาณ ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมงแล้วกันกำลังดีอย่าแบบไปโพสต์ติดกันแบบเพิ่งจะโพสต์ไปปุ๊บแล้วก็เอามาโพสต์อีกแล้วนะครับ คือแง่คิดหรือว่าข้อคิดเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้เราคิดขึ้นมาเอง การที่จะคิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเองได้คุณต้องอ่านหนังสือเยอะๆนะครับแล้วก็เอามา modify เป็นคำพูดของเราเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่เก่งยังไม่เก่าพอเนี่ยก็อาจจะไปก๊อปของชาวบ้านมาก่อนแต่อย่าลืมให้เครดิตเขาด้วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นเป็นผมเอามานะครับ บางทีผมก็คิดเองด้วยแล้วก็ ก๊อปของชาวบ้านเข้ามาด้วยแต่เราก็ให้เครดิตเขานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดเองเนี่ยมันจะได้ไลค์ที่เยอะกว่านะครับมันจะโดนใจชาวบ้านมากกว่ายิ่งเราพูดแบบ คือคิดคำพูดที่แบบว่าคนอ่านแล้วจึกเลยอะแบบแทงใจดำเลยนะครับ มันจะได้ไลค์ที่เยอะมากแล้วมันจะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีมากนะครับสำหรับคนที่เขาติดตามหรือ follow เรา นี่ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับไม่ใช่แบบมาที่หน้าไทม์ไลน์รูปโปรไฟล์ก็ไม่ผ่านแล้วแล้วยังมาโพสต์สแปมธุรกิจลงไปในหน้าไทม์ไลน์ของตัวเองอีกโอ้โหคราวนี้นะครับไม่มีใครอยากจะคุยกับเราเลยเพราะโอ้โหก็เขาก็กลัวว่าคุยกับเราแล้วอ่ะเราจะมาชวนเขาทำธุรกิจเราจะมาขายสินค้าเขาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับทำการตลาดอยู่กับที่นี่แหละแต่ทำการตลาดออกไปแล้วให้คนวิ่งเข้ามาแต่อย่าไปวิ่งใส่เขาเพราะเขาจะวิ่งหนี นะครับ หลักการทำการตลาดง่ายๆเลยนะ คืออย่าไปบังคับเขา อย่าไปบังคับให้เขารับรู้เรื่องของเราแต่ทำยังไงก็ได้ให้เขากระหายที่จะรับรู้ข้อมูลข่าวสารหรือว่าเรื่องของเราจะดีที่สุดนะครับ บางคนไปโพสต์อะไรก็ไม่รู้เป็นเรื่องที่เขาไม่ต้องการจะรู้อะแล้วมันก็ไปเด้งขึ้นที่หน้าฟีดข่าวของเขาถูกไหมครับแล้วเขาก็มาด่าเรา เพราะฉะนั้นนะครับโพสต์แต่สิ่งดีๆนะครับนำเสนอคุณค่าในตัวเองออกไปให้ได้มากที่สุด แล้วเดี๋ยวเขาจะวิ่งเข้ามาหาเราเอง ทำการตลาดออกไปให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็จบไปอีกหนึ่งบทเรียนดีๆนะครับดูเป็นบทเรียนง่ายๆนะครับสำหรับบทเรียนที่หกแต่มันต้องอาศัยความพยายามนะครับอาศัยความสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอนี่ที่หนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเป็นเคล็ดลับเลยเพราะว่าถ้าเราทำออกไปแล้วไม่สม่ำเสมอเนี่ยแบรนด์เรายังไม่ติดตลาดเนี่ย แล้วเวลาเราหยุดไปนะครับแล้วกลับมาทำใหม่เท่ากับว่าเราต้องเริ่มนับใหม่จากศูนย์นะครับเพราะคนจะลืมเราไปทันทีแต่ถ้าเราทำออกไปทุกวัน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 อย่างต่อเนื่องเนี่ย มันจะเข้าไปฝังนะครับในหัวสมองเขาเองมันจะเข้าไปนั่งในใจของเขาเองว่าเราคือใครแล้วเรากำลังทำอะไรนะครับนี่คือการสร้าง branding นะครับ แล้วก็พบกันใหม่นะครับในวิดีโอชุดถัดไปนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ